ใจเค็มใจหวาน อืม สบายดีสบายดีท่านผู้ชม มาเด้อมาซื้อเห็ด เห็ดหยังวะเอิ้นเห็ดโคน เห็ดโคนเห็ดปวกเนาะ เห็ดโพนนั่นแหละเห็ดโคนนั่นแหละ อยู่ตลาดไปเลยตลาดกกยางไปเลย
หาไม่แห้ง
บ้านคำน้อยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตได้พี่น้อง
ใจเข้มเลยให้กระตุนบอกเฮ็ดยังกินไม่ได้เลย
เอามันมีหลายใจ
มาเลยมาเลย
ใจใจฉุเรื่องมา
มีใจเสมอ
ใจฉุเรื่อง
เห็ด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 มีมี
ไม่แพ้เพชรนี่
อันนั้นมะกล้วยนะพี่น้อง ขายมะกล้วย
กินกินเลยไปหาหมักผ่าใช่ไหม
เต้าบ่มีเขียนบอก บ่าวเคมาขายตลาดน้อยใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ลงตรงนี้ ประมาณนี้นะพี่น้องอันนี้เฮ็ดบานแล้วนะพี่น้องเนาะ
ไม่ยังไม่ได้ใจอย่างนึง
ใจถั่วเหลืองบ่
เออ
ใจเค็มครีม ใจถั่วเหลืองเบิง นี่เด้นี่
ห่อชมมันนี่ก็ห่อช่องพันนะห่อ
อ๋อเดี๋ยวนี้ช่องพันเลยดิ
อืม ถั่วเหลืองมันเบิดละบ่ มีแต่มะกล้วย มะกล้วยมะกล้วยยังมีอยู่
กองอะไรนะสิบพัน
สิบพัน เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดปวก ตะแพง
หน้าถุงชามสิบ
งามเลยพี่น้อง
ได้อยู่
อืม เฮ็ดปวก
สองถุงหาสิบก็ได้
เฮ็ดโคน อยู่ประเทศลาวพี่น้อง
เอาอุ่นไม่กินนะเหรอ พันหนึ่งว่าอุ่นปะ
ที่นี่แน่พี่น้องพี่น้องมาคลิปนี้
มันหวาน
ชื่อขนมมาเต้มามึง
อืม
ขนม
อย่าเอานะครับหัวนั่นนะ
กะสิเบิดแล้วพี่น้อง ขนมเนาะ
เที่ยงหน้าต้นโต
ขนมในตะกร้า
ป้าต้องมาแดกของ
แลดแลดแลด เด้อพี่น้องมาเด้อ
เฮ็ดยังไม่ได้กอง
แต่นะ
ตลาดตรงยางอันนี้จะเป็นไหนาตะกะนะพี่น้องเนาะ
อุ้ยมันติดกระทะแต่เรื่องเลย
เจ้า
อยู่บ่เป็น
บ่คู่ดอก
น้ำเย็นใส่ในคอของมันเย็นบ่
เย็นเย็น
อันนั้นตัวนี้
โอ้ยมัน
เย็น
เมื่อเขาก็เด็ดตีนมันออกนี่เด็ดออก
จะเอาเออจะว่าว่าถอกจะทงยาง
มันบ่ได้ตก
ของมันอยู่ทงยางเอาน้ำตั้งแค่น้ำ
ทีนี้พี่น้องพอได้มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องบ่าวโอเค
มากินเส้นลุกนี่จัง
งามเลย เห็ดปวก
เอาถือก็ชื่อหนึ่ง
คลิปนี้จะขอลาพี่น้องทำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้า
ตากให้
บ๊ายบายสบายดีสุขสุขคน